สวัสดีครับ ผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่าย ทำให้ง่าย ชีวิตต้องไม่ยาก ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ใช่คนตรงเวลานะครับ แต่เป็นคนมาก่อนเวลา วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสี่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำคลิปทักทายนะครับน้องๆที่เข้ามาเยี่ยมชมในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่เรือนจำชั่วคราวคลองโพที่ร่วมโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีและส่งเสริมความปองดองสมานฉันท์ ที่เข้าเยี่ยมชมเรือนจำชั่วคราวคลองโพในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ พี่ชื่อพี่ปอนนะคนจะเรียกว่าพี่ปอน Farming Thailand นะฮะหรือน้องปอน Farming Thailand ก็แล้วแต่อายุว่าจะเรียกยังไงบางคนก็เรียกอาจารย์ปอนนะฮะสำหรับน้องๆนะครับที่เรียกว่ายังไม่เคยรู้จักการเกษตรมาก่อนนะครับว่าการเกษตรเนี่ย มันสามารถทำเงินได้หรือเปล่าเพราะว่าจากที่เรามองไปใช่ไหมครับก็จะมีแต่คนลำบากนะครับเป็นหนี้เป็นสิน มันไม่เป็นอาชีพที่น่าทำหรือเปล่านะครับผมบอกไว้เลยว่าถ้าคุณทำนะครับโดยมีหลักคิดนะครับแล้วก็มีความเชื่อเนี่ยคุณสามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูพืชบางตัวนะครับที่เรียกว่า ทำเงินให้ผมนะครับสามารถมีเงินเลี้ยงครอบครัวนะครับมีเงินที่จะซื้อ รถนะครับบ้านหรือว่าเรียกว่าก่อสร้างฟาร์มให้มันดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยครับ อ่ะเรียกว่ามันมีดีนะฮะแต่ว่ายกตัวอย่างแรกๆก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้จักการเกษตรนะครับ อย่างเช่นต้นข้างหลังของพี่เนี่ยเขาเรียกว่าไทรเกาหลี นะครับมันง่ายเลยถ้าคุณรู้อย่างเช่นน้องๆอ่ะใช้กรรไกรเด็ดมาหนึ่งกิ่งแบบนี้นะครับแล้วเสียบไว้ในดินแบบนี้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปสามเดือนนะครับจากกิ่งเล็กๆเนี่ยมันก็จะแตกรากแบบนี้ครับพืชตัวนี้เป็นพืชที่ทนและออกรากง่ายนะฮะมันก็สร้างมูลค่าให้น้องโตมามันก็มีราคาอันนี้การเกษตรมันง่ายนะครับหรือการปลูกผักบุ้งไว้ให้พ่อแม่กินนะครับเรียกว่าโชว์พลังกันหน่อยนะครับผมรู้จักพี่ปอนมาแล้วเดี๋ยวผมจะปลูกผักบุ้งให้กินนะฮะก็สามารถทำได้นะครับมันเรียกว่าเป็นของจริงนะครับแต่ว่าของพี่เป็นเกษตรเรียกว่าอินทรีย์เวลาที่เราปลูกมาเนี่ยมันจะได้เป็นผักที่มีคุณภาพนะครับส่วนราคามันก็จะสูงนะครับมากกว่าเรียกว่า ผักที่ตามท้องตลาดนะส่วนจะมีวิธียังไงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาพูดคร่าวๆให้ฟังครับส่วนพืชนะครับที่ทำให้คนรู้จักพี่นะครับนั่นก็คือ เมลอนญี่ปุ่นนะครับด้านนี้นะครับที่น้องเห็นเนี่ยเป็นต้นๆเนี่ยก็คือต้นเมลอนนี่แหละนะครับส่วนในมือพี่เนี่ยได้มาจากลูกศิษย์พี่นะฮะพี่เป็นคนเรียกว่าไปสอนเขาปลูกครั้งแรกนะครับสามารถเก็บผลผลิตได้เลยนะครับครั้งแรกขายได้ ห้าหมื่น บวกบวกๆนะครับในรอบเดียวเนี่ยนะรอบนึงใช้เวลาประมาณเจ็ดสิบห้าวัน นะครับเรียกว่าผมก็ยินดีนะครับพี่ก็ยินดีกับ สวนที่พี่ไปสอนให้นะครับเป็น consult ให้ มันสามารถทำเงินได้และตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ทำให้คนรู้จักพี่ในนามของปอน Farming Thailand นะครับนี่เลยเห็นไหมเป็นรูปเมลอนเลยนะฮะ เมลอนตัวนี้นะครับมันมีราคาสูง นะครับต้องบอกว่าถ้าเรามี story นะครับรู้จักวิธีการขายเนี่ยแพงมากกว่าในห้างนะครับพี่จะพูดย่อๆนะ อย่างเช่นคนที่จะรีวิวสินค้าเขาผ่าโชว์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 สีนี้นี่นี่ความหวานไว้นี่อร่อยปิดการขายเป้ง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 นะครับแต่ถ้าจะปลูกเมลอนแล้วก็ทำการตลาดแบบของพี่เนี่ยเขาเรียกว่ามีการมี story นะครับปลูกตั้งแต่เป็นเมล็ดนะครับขึ้นมาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิตั้งแต่เมล็ดเนี่ยนำไปปลูกลงดินเนี่ยต้นเท่านี้เท่านี้อัปเดตนะครับซึ่งทุกวันนี้ครับสื่อโซเชียลนะครับมันมีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube นะฮะสามารถนะครับนำ story ของเราเนี่ย ตัวที่เราทำขึ้นมาเนี่ยให้คนได้เห็นพอเขาเห็นนะครับเขาเรียกว่ามีการผูกพัน แล้วฉันอยากกินต้นเนี้ยอยากกินจากคนนี้ปลูกอะครับ ของคุณมันก็เลยจะมีการถูกจอง อ้าวมันจะไม่ได้ไปวางขายนะครับกองใหญ่ๆนะแล้วก็มีคนมาซื้อติดป้ายปุ๊บนั่งรอไม่ใช่ของพี่ถึงเวลาตัดโชะนำไปส่งให้ลูกค้า นะครับเป็นการขายอีกแบบนึงซึ่งมันจะยาวแต่พี่ก็พูดคร่าวๆให้ฟังเดี๋ยววันนี้นะครับมาทำความรู้จักกันเดี๋ยวพี่จะผ่าเมลอนนะครับให้น้องดูว่าเมลอนโดยที่เราปลูกเนี่ยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงนะครับจากเรียกว่าคนที่พี่สอนให้เนี่ยมันจะมีหน้าตายังไงนะครับทำไมมูลค่ามันถึงสูงนะไปดูกันครับเกษตรกรยุคใหม่นะครับเขาจะเรียกว่ามีมาตรฐานนะ
ดูนะครับ
เดี๋ยวจะเฉือนนะฮะนะครับ แล้วทีนี้เครื่องวัดหวานเป็นยังไงครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับหยดลงไป ปื๊ดปิดลงมานะครับน้ำฉ่ำมากวัดออกมานะครับนี่มีความหวานนะครับเรียกว่าเกินมาตรฐานอีกนะครับมาตรฐานของเมลอนมันจะมีนะคือสิบเอ็ด Brix อ่ะสิบสี่ Brix นะครับถ้าเป็นแตงโมจะอยู่ที่สิบเอ็ด Brix นะครับอันนี้นะครับได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันครับ สิบห้า Brix นะฮะก็ถือว่า เป็นความหวานที่เรียกว่าดีเลยนะครับเพราะสายพันธุ์นี้ก็อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า Brix นะครับเราก็สามารถปลูกแบบโดยทำปุ๋ยใช้เองเนี่ย นะครับรสชาติก็เรียกว่าดีสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รู้จักกันแล้วแต่ถ้าใครมีเวลาที่อยากศึกษาการเกษตรนะก็ติดตามพี่ได้ที่ช่องทางนะครับ YouTube Farming Thailand พิมพ์เข้าไปเลยเป็นภาษาอังกฤษ เพจ Facebook ก็เช่นกันนะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามนะครับ สามแสน กว่าคนเนาะถ้าน้อง อยากศึกษานะฮะหรืออยากถามอะไรก็พิมพ์สอบถามพี่ได้ในช่องไม่ว่าจะเป็นเพจและก็ช่อง Channel ของ YouTube นะครับก็ถ้าใครอยากทำการเกษตรนะครับมันมีช่องทางได้จริงๆนะครับคุณสามารถมีรายได้ที่จะเลี้ยงครอบครัวนะครับหรือว่ามีรายได้ที่จะทำเรียกว่าตามความฝันของคุณหรือสิ่งที่คุณอยากได้ขอให้คุณตั้งใจจริงนะครับ แล้วก็ทำตัวให้เก่งแล้วก็ ทำของให้ได้คุณภาพคุณก็จะมีแต้มต่อนะครับไปขายของของก็จะมีมูลค่า มีโอกาสได้เจอกันจะดีมากๆครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ